สวัสดีค่ะ皆さんこんにちは reiko meow ทักทายกันในบรรยากาศญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในย่านคนญี่ปุ่นค่ะแถวสุขุมวิทนะคะในกรุงเทพค่ะ วันนี้มีนัดกับสาวสวยนะคะลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ไม่ได้เจอกันนานบังเอิญเขากลับมาเมืองไทยพอดีก็เลยนัดเมาท์มอยกันนิดนึงนะคะ ก็วันนี้คิดว่าน่าจะได้เมาท์กันเรื่องสนุกสนุกแน่นอน เพราะว่าเขาทำอาชีพที่น่าสนใจมาก เขาเป็นนางแบบค่ะ เฮ้ยต้องสวยแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าวงการนางแบบที่ญี่ปุ่นจะเป็นยังไงมาให้เขาเล่าให้ฟังกันจ้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
และนี่คือชิมามากิจังค่ะ
สวัสดีค่ะมากี้ค่ะ
เป็นสาวสวยลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น คนไหนเป็นคนไทยคุณพ่อหรือคุณแม่
<laughs> แม่เป็นคนไทย
แม่เป็นคนไทยพ่อเป็นคนญี่ปุ่น
ใช่
เกิดที่
ก็ที่เชียงใหม่เจ้า
อ๋อเขาเป็นสาวเหนือแก
สวัสดี
พูดภาษาเหนือได้อีกไหมพูดอีกไหม
ไม่ฟังรู้เรื่องไงแต่แบบ
อ่า
ยังนึกไม่ค่อยออกเพราะว่าปกติแม่จะให้พูดภาษากลางตลอด ใช่ก็แบบ เออแบบอร่อยก็ลำอย่างเงี้ย
ลำ
อะไรอีกนะนึกไม่ออกลำลำแต่แต่อะไรอย่างเงี้ยแบบ
ลำแต่แต่ เว้ยแต่อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้มันไม่เหนือต้องเหนือต้องแบบเรียบร้อยลำแต่แต่ใช่ไหมต้องอย่างนี้ใช่ไหม
พอ แล้วก็อะไรนะ เออแบบสบายสบายดีกว่าเจ้า
โอ้อันนี้ได้เลยสาวเหนือจริงๆน่ารักมากิจังเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น
<laughs> ค่ะ
ครึ่งเชียงใหม่ด้วยแล้วที่ญี่ปุ่นบ้านอยู่ที่ไหน
ค่ะ ก็อยู่โตเกียวเลย
อ๋อเป็นคนโตเกียว
โตเกียว
แล้วงี้มากิจังเนี่ยคือถนัดภาษาไหนมากกว่ากันไทยหรือญี่ปุ่น
เออ เป็นคำตอบที่ยากมากเพราะว่าอยู่ที่ไทยก็อยู่ประมาณถึงอายุ18อะค่ะ
อ่า
ก็พูดภาษาไทยได้แล้วไปอยู่ที่นู่นก็เออประมาณ10 ปีแล้วก็
อ่า
น่าจะแบบ ครึ่งครึ่ง
ครึ่งครึ่งไทยครึ่งญี่ปุ่นครึ่งก็ได้ทั้งสองอย่างแล้วอันนี้คือหลายคนน่าจะสงสัยว่าแบบเอ้ยสาวลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นแต่อยู่เมืองไทยมาจนโตเนี่ยทำยังไงถึงได้ไปเข้าวงการนางแบบที่ญี่ปุ่น
ครึ่งครึ่งใช่
ทำไงอะเธอ
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเป็นค่ะพี่เหมียว
เออ ค่ะ
แล้วแบบช่วงตอนนั้นวัยตอนที่มากี่ไปช่วงนั้นอะมันจะมีสเกลโตเต็มเลยที่ญี่ปุ่นเราก็ชอบเดินแถวชิบูย่าเนาะไปเรียนภาษาอะไรอย่างเงี้ยแบบก็เหมือนมีสเกลแมน
อ่า อ่าอ่า อ่า ค่ะ ไอ้สาวสวยโอ้
เฮ้ยโดโซเมชิโดเดสกาอย่างเงี้ยลองเข้าวงการไหมอย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะ
อ๋อ เอ๊ะ
เอ๊ะเราก็เอ๊ะเพราะไม่เคยคิดไงแล้วก็เอ๊ะจะเป็นดีเหรออย่างเงี้ยก็ไปปรึกษาที่บ้าน
เอ๊ะ อืม
ปรึกษาที่บ้านแต่ก็ยังไม่ได้เริ่มทำตอนนั้นแต่ก็คือมันมีมาเรื่อยๆไง
แต่อีสเกลเนี่ยก็รู้ๆกันอยู่ว่ามันมีหลายแบบใช่ไหมใช่ไหม
มันมีหลายแบบใช่
แล้วแบบบางทีก็แบบเป็นร้านทำผมบ้างบางทีก็เป็นดาราเป็นนางแบบก็มีหรืออย่างนั้นก็มี
ใช่ ใช่ อย่างนั้นก็ใช่ใช่ค่ะ
โอ้ไม่กลัวเหรอคะ
อืม กลัวแล้วตอนนั้นก็แบบยังมีเซเน่งเขาพูดภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
กลัว อ่าอายุยังไม่เกิน20
ใช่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 ก็ตอนนั้นก็กลัวด้วยยังไม่แข็งภาษาด้วย
อ่า อืม ค่ะ
คือย้ายไปทางครอบครัวเพราะว่าอยู่ที่ไทยมานานแล้วก็คือบ้านพ่ออยู่ตรงนู้นก็คือเราไปอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาดีกว่าก็เลยไปเลย
อ่า อ่า อ๋อแล้วคือกะจะไปหางานทำที่นู่นเลยอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ใช่ค่ะตอนแรกคือความฝันอะอยากจะไปเรียนดีไซน์อะไรเงี้ย
ค่ะค่ะเอาไปเรียนเซมมง
จะไปเซนมอนจะดีไซน์อย่างเงี้ย
อ่า
แต่ไปไปมามันก็กลายเป็นอย่างนั้น ค่ะแล้วก็ได้เข้าประกวด
ประกวด
ได้เข้าประกวด
ออดิชั่นไหม
ใช่ audition เข้าประกวด Best Genius
เคยเห็นที่คิมุตะคุเคยได้รางวัลด้วย
ใช่คิดว่าคือได้รางวัลค่ะ
อุ้ยตายเธอได้รางวัลเวทีเดียวกับที่คิมุตะคุว่าสุดยอดอ่ะ
ได้ ใช่ปี 2013 เนี่ยเขาเปิดรับแบบ
เอ๊ะ ค่ะ
เออแบบคนทั่วไปด้วยแล้วเราก็ผู้จัดการอะบอกลองไปสมัครสิ
คนทั่วไปด้วยอ๋อ ค่ะ
ก็เราก็ไม่รู้จักตอนนั้นค่ะก็เลยไปสมัครเสร็จปุ๊บก็ได้มา
เออ
ไม่คิดว่าจะได้
โอเมโต
<chuckles> แล้วเขาก็ <chuckles> ทำข่าวให้เหมือนว่าเป็นคนไทยคนแรกที่แบบได้รางวัลนี้ก็เลย
ค่ะ โอ้
เราก็เลยเข้าวงการจากตอนนั้นเลยค่ะ
จากนั้นเราทำงานอะไรต่ออีกที่เป็นเกี่ยวกับวงการบันเทิง
ก็
อืม
ตอนประกวดจาก Best Teen มากิก็ยังเริ่มประกวดอย่างอื่นต่อแบบ
โอ้เอารางวัล
เอารางวัลได้รางวัลเป็นช่วงประกวดสายประกวดก็ประกวดนางแบบเครื่องสำอางของ
ค่ะ
Yves Saint Laurent
เอ๊ะ
ก็ได้รางวัลรองชนะเลิศมา
โอเมโต
รองชนะเลิศมาก็
อะไรอีกอะไรอีก
Guess Girl Japan เป็นครั้งแรกเราก็เข้า
เกสแบรนด์เสื้อผ้านะเย้
ใช่ใช่ Guess Girl เรามากิก็เข้า top 5 top 5 finalist แต่ก็ได้ที่สองมา <chuckles> ประกวดเยอะ
ค่ะค่ะ ประกวดเยอะนะเนี่ย ฉันว่าถ้าเธอไม่ไปญี่ปุ่นเธอประกวดนางสาวเชียงใหม่แน่เลยอะ ใช่ไหม ทรงได้อยู่
<laughs>
ส่วนใหญ่ถ่ายเป็นโฆษณาใช่ไหมเป็น
โฆษณานิตยสารเกี่ยวกับเรื่องแบบแว่นตา
อ่า
อะไรต่างๆนานาค่ะก็จะมีงานโฆษณาด้วยแล้วก็จากนั้นมาก็มีโอกาสหลังจากเราได้เข้าเป็นประกวดเรื่องยีนค่ะก็มีโอกาสได้เดบิวต์เป็น
ค่ะ
girl group
อ๋อเธอเป็นนักร้องมาก่อนด้วยเหรอ
ใช่ <chuckles> เป็นไอดอลมาก่อนนะ <laughs> ไอดอล
ไอ้ งั้นร้องให้ฟังท่อนหนึ่งได้ป่ะ
<laughs> ตายแล้ว <laughs>
เพลงวงเธออะลองขอท่อนหนึ่ง
ตายแล้วเอาเพลงอะไรดีเดี๋ยวก่อนนะ 誰か今誰か今温めてよ
วันนี้เพลงเร็ว
ใช่ไม่เป็นเพลงช้าๆนี่เป็นเพลงที่เศร้ามากแต่พี่เหมียวเต้น
ขอโทษ
<laughs> เต้นแบบ
ไม่รู้เราเคยเห็นแบบว่าเป็นอะไรนะโปรโมทอะไรฮาวายหรือโอกินาวาสักอย่างอะที่แบบว่าเป็นสาวโชเกาะเพราะลุกเธอได้
ใช่ใช่ก็เป็น ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เขานึกว่าเธอเป็นคนฮาวายปะ
นึกว่าเป็นคนฮาวายไปฮาวายก็นึกว่าเป็นคนที่นู่น <chuckles> ว่าแบบเป็นคนไม่มีสัญชาติไปโอกินาวาก็นึกว่าเป็นคนโอกินาวา
เป็นคนไม่มีสัญชาติ
ใช่ <laughs>
แล้วเป็นคนไทยเขาทักว่าเป็นคน
อะไรมาจากใต้ป่ะหนู <laughs>
แหมเป็นนางแบบงานชุกแบบนี้เนาะต้องดูแลตัวเองดีแน่ๆเลยในการเป็นนางแบบเนี่ยต้องฝึกฝนอะไรบ้างคะทักษะอะไรบ้างต้องมี
เออส่วนมากของสำหรับมากิเองนะคะมากิก็
อ่าค่ะ
มันมีการเดินการเรียนอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วค่ะเดินแบบแคทวอล์กฝึกนู่นฝึกนี่ฝึกลักษณะบุคลิกอะไรของเราก็ฝึกการโพสต่อหน้ากระจกอะไรเงี้ยมันก็มีอยู่แล้วค่ะแต่เรื่อง
เดินเดิน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องการลดน้ำหนักส่วนมากมากิจะไม่มีเพราะว่ามากิเป็นคนชอบกินมาก
<laughs> อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากเราออกกำลังกายเพื่อการกิน
กำลังกายเพื่อการกิน <laughs> เหมือนเคนโคอ่ะแบบสุขภาพ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่แย่เหมือนเป็นบางแบบนางแบบผอมไปแบบกาลีกาลีมันก็แบบจะแบบดูสุขภาพแย่หน่อยใช่ไหม
อ่า อ่า ก็คือเน้นออกกำลังกายด้วยนะคะ
เน้นใช่แล้วก็แต่ต้องทานด้วยอย่างนี้
อื ม
แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
ดื่มน้ำเยอะๆ2
2 ลิตร
ลิตรต่อวัน
2 ลิตรมากกว่านั้นก็ได้2-3 ลิตรก็
น้ำเนี่ยเป็นน้ำเปล่าน้ำชาหรือว่าเป็นน้ำอย่างอื่น
<laughs> น้ำอย่างอื่นไม่ได้คืออะไร
อ๋อ อะไรอย่างงี้
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
น้ำเปล่าค่ะน้ำเปล่าใช่เพราะมันช่วยขับถ่าย
อ๋อน้ำเปล่า อืม
เหมือนแบบสิ่งของเสียออกจากร่างกายด้วยเนาะ
แล้วแบบพวกทรีทเมนต์ massage หรือว่าเป็นอะไรบ้างคลินิกอะไรอย่างงี้ไปบ้างไหม
เออ ส่วนมากคลินิกมากิจะไม่ไปแต่บางครั้งมากิก็จะไปดูแลเรื่องเกี่ยวกับทรีทเมนต์ตรงผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็ชอบไปออนเซ็นเพราะว่าออนเซ็นมันทำให้ผิวสวย
ค่ะ อา
ไปแช่ออนเซ็น่เมื่อก่อนมากิอยู่ที่ไทยแล้วแบบคือว่า ดำมากเลยนะ ดำมากจริงๆอ่ะ เคยถูกเพื่อนล้อว่าเคยถูกเพื่อนล้อ
เดี๋ยว ขอรูปตอนเด็กมาปักได้ไหมมีไหมขอมาใส่ด้วยนะ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเพราะว่าทิ้งไว้ที่บ้านทิ้งบ้าน
เออเออเออ ทิ้งไปแล้ว
ญาติทิ้งไว้ที่บ้านญาติ
ไม่เอา
เพื่อนเคยล้อว่าอีดำด้วยอ่ะ
โอ้
<laughs> แต่พอไปอยู่ญี่ปุ่นไงเราเข้าออนเซ็นบ่อยๆ
ร้าย เออ
เข้าออนเซ็นบ่อยๆแล้วผิวมันเปลี่ยนแล้วสภาพอากาศที่นู่นด้วยเนาะเพราะว่ามันหนาวมีอะไรด้วยก็
อ่า
ผิวก็เริ่มมาขาวขึ้นแล้วก็ออนเซ็น
ออนเซ็นนะคะทุกคน
ทำให้ผิวเนียน
แล้วเล่าเรื่องประสบการณ์สนุกสนุกจากการทำงานที่ญี่ปุ่นให้ฟังหน่อย ขำ
<laughs> อย่า
ยังไม่ทันเล่าเลยขำแล้ว
ไม่กลัวพี่เหมียวเขาอ่ะครั้งแรกมากิไปทำงานเข้าวงการแล้วมากิไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นอ่ะเขานั่งแต่งหน้าให้เราก่อนอ่ะแล้วคือ ช่างแต่งหน้าเขาบอกว่าอุเอคืออุเอมุยเตกุระไซก็คือหมายถึงว่าให้เราเหลือบตาไปข้างบนอ่ะ
โอ้ย อืม
แล้วเราไม่รู้อ่ะพออุเอมุยเตกุระไซเราทำอย่างเงี้ย
อืม ช่างจิ้มไปที่จมูกปะ
แล้วช่างหัวเราะกันทำถูกแล้วเธออุเอคืออุเอมุยเตกุระไซหมายถึงให้มองบนมองบนไงก็บอกตอนนะทำถูกแล้ว
ทุกคน
แต่เขาขอโทษที่เขาบอกมากิไม่ดีอย่างนี้
คนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราพูดผิดพูดถูกบ้าง ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องซีเรียสนะคะ ลูกครึ่งญี่ปุ่นแท้ๆยังเคยพลาดมาแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ ถามถึงเรื่องความสนุกไปละ เรื่องขำๆมีปัญหาอะไรที่เคยเจอบ้าง
ตอนนี้ช่วงนี้ไม่มีนะคะ แต่จะเป็นช่วงตอนที่แบบว่า ตอนที่มากี่วัยรุ่นอยู่ แล้วตอนเพื่อนที่ในนางแบบด้วยกันเขาก็วัยรุ่นอยู่
อ๋อ ค่ะ
แล้วคือตอนที่เราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ไปถ่าย
อืม
ในสตูเนี่ย
อืม
เรากลับมาเราดูโค้ทของเราโค้ทของเราอะปลายเสื้อถูกตัดไปอะตรงที่เป็นขนอะหัว
เอ๊ะ ตัดให้แบบใส่ไม่ได้เลยเหรอ
ตัดให้แบบว่ามันแบบมันตัดแบบน่าเกลียดมากอะตัดเป็นขนเป็นขนแบบให้มันหลุดไปอะ
เอ๊ะ เหมือนที่เคยเห็นในการ์ตูนหรือในซีรีส์ญี่ปุ่นเลยที่เด็กเขาแกล้งกันในโรงเรียนนะแก
เออน่าจะประมาณนั้นค่ะแต่ไม่รู้นะว่าใครทำ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้
ไม่รู้ค่ะแต่เราก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้คิดมากอะไรอย่างนั้น
เราก็ซื้อโค้ดใหม่เออ
<laughs> ซื้อใหม่
ดีนะคะทุกคนเดี๋ยวสักวันใครทำอะไรไม่ดีเขาต้องได้รับผลกรรมเนาะ
อืม
อืม
そうです<laughs>
そうですねอืม แล้ววงการบันเทิงหรือว่าวงการนางแบบที่ญี่ปุ่นกับที่ไทยเนี่ยมากิจังคิดว่ามันต่างกันยังไงบ้างคะ
อืม เออจะให้ตอบยังไงดีเพราะว่ามากิก็ไม่ได้ทำที่ไทยเยอะไงพี่เหมียวแต่ใช่ใช่ก็มาแต่เคยทำงานร่วมกับทางทีมไทยค่ะทีมไทยที่เขามาถ่ายญี่ปุ่นก็คนไทยสนุกสนานเฮฮาไงเฮ้เว้ยอย่างเงี้ยกรีดกรารวิดวาดหัวเราะเฮฮาตลอดญี่ปุ่นก็แบบบางครั้งแบบเขาเหมือนเขาจะจริงจังอะจริงจังเป๊ะเป๊ะฮึบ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 อะไรอย่างเงี้ยไม่อย่างงี้เป๊ะนี่อย่างงี้ต้องย้ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยไงก็ประมาณเนี้ยค่ะถ้าความทำงาน
อ๋อไม่ค่อยได้ทำ ค่ะ แล้วถ้าญี่ปุ่นน่ะ ญี่ปุ่น อ๋อ เดี๋ยว เวลา อ๋อ คนเลยบรรยากาศกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ซึ่งมากิก็ปรับตัวเข้ากับสองแบบได้
ได้ได้ค่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ <laughs> ตอนนี้อยากจะรู้ว่าสาวๆที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาฮิตเทรนด์อะไรกันบ้างคะเรื่องการแต่งตัว
<laughs> ตอนนี้เหมือนแบบว่ามันเหมือนจะย้อนยุคกลับมาค่ะ
อืม
เมื่อก่อนแบบที่เราแบบแกวแกวเมคอย่างเงี้ยแกวเมคแต่งเสื้อผ้าแบบแกวเนี่ยมันจะย้อนกลับมาวัยรุ่นให้ความสนใจกันมากขึ้นก็จะฮิต
อ่า ค่ะ กลับมาฮิตแกวแล้ว
แบบนั้นใช่ค่ะ
แต่น้องเขาไม่ถึงกับตัวดำใช่ไหม
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแต่มีนะในคลิปของคนญี่ปุ่นมีแบบแต่งหน้าแบบทาดำมีคนลองทาดำๆอ่ะเต็มเยอะเลยค่ะ
อ่า เฮ้
อืม
แกวกลับมาค่ะทุกคน
ใช่แล้วก็มีแบบวัยรุ่นส่วนมากตอนนี้เขานิยมโพสท่าแบบที่เราอย่างเงี้ยเราโพสท่า
ค่ะ
peace อย่างงี้ใช่ไหม
อืม
เขาทำท่าอย่างงี้กันเวลาถ่ายรูปอะเอา peace กลับด้าน
เฮ้
ไม่รู้ว่าเขาทำอย่างงี้ทำไมอย่างเงี้ยเย้อย่างเงี้ยแบบ
เพื่ออะไร ขอ 2 บาท
มันก็ <laughs>
2 บาท เริ่มสอง
รวมกันเป็นแปดว่ะ
ใช่ใช่ อ่ะทุกคนลองทำกันดูนะคะ
<laughs> ก็ขอ2
ลูก
บาท
อย่างมากิจังเนี่ยต้องซื้อเสื้อผ้าบ่อยแน่เลยเป็นนางแบบปกติซื้อที่ไหน
อืม ซื้อเยอะมากซื้อเยอะจนแบบแม่บ่นอะเมื่อไหร่จะหยุดซื้ออะ
หนูใช้ทำงานนะหนูต้องใส่ถ่ายงานใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
อืม
ก็ส่วนมากก็จะไปแถวชิบูย่าเนาะชิบูย่าตรงเซ็นตาไก
อ่า อืม
เออก็จะไป ที่ฮาราจูกุตรงทาเคชิตะโดริมั่งหรือไม่ก็
ค่ะ โอ้มันถูกเนาะ
ใช่มันถูกแล้วก็ไปที่ชิโมกิตาซาวะบ้างแต่น่าเสียดายที่แบบมันเป็นโควิดอะตอนเนี้ยพี่เหมียวไม่ได้ไปญี่ปุ่นใช่ไหม3 ปีคือทาเคชิตะโดริเนี่ย
อ่า ค่ะ ค่ะค่ะ
ร้านอะส่วนมากเขาเจ๊งนะ
เฮ้ยมันเป็นห้องว่างเลยเหรอ
มันเจ๊งหลายจุดมากใช่มันว่างร้านที่มากิเคยไปซื้อบ่อยๆก็คือเจ๊งไปแล้ว
ว้าว
ใช่
ซื้อฮังแทนไหม
อะไรอะไรนะ
ซื้อช็อปออนไลน์แทนซื้อฮัง
ซื้อ ตอน ออฟใช่ตอนนี้ก็จะเป็นออนไลน์ค่ะส่วนมากตอนนี้ก็จะเป็นพวกแบบยังไงอะพวกซาร่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อื มเออซาร่าเมืองไทยก็มีนะคะ
ก็มี ค่ะ <chuckles>
ก็ลองดูสไตล์มากิจังได้เนาะก็ไปดูในไอจีอะไรอย่างนี้แล้วไปซื้อที่ร้านที่มีเมืองไทยซาร่าH&M อะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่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 ค่ะ
อืม
<chuckles>
เราหวังว่าอีกไม่นานเนี่ยญี่ปุ่นจะเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวจากไทยได้เข้าไปสักทีเนาะ งี้มากิจังในฐานะที่แบบเป็นเจ้าบ้านน่ะไหนลองแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหน่อยซิว่าอยากให้คนไทยไปเที่ยวที่ไหนกัน
ค่ะ เออถ้าคนเคยดูมาไอจีของมาเกียจะเห็นเลยว่ามากิชอบไปโอกินาวามากไปบ่อยมาก
อืม ค่ะ เหมือนเป็นบ้านหลังที่สาม
ไปอีกแล้วอย่างงี้
เธอชอบดำน้ำอะไรอย่างงี้เหรอ
ไม่ชอบทะเลดำน้ำก็อยากดำนะคะเดี๋ยวต้องไปเรียนก่อนเพราะว่าเวลาดำน้ำที่นู่นมันต้องมีใบดำน้ำใช่ไหม
อา ค่ะ อาค่ะ
ใช่ก็แนะนำอะไปมากี่ไปบ่อยมันมีหลายเกาะที่แบบมันไม่เหมือนกันอะ
อืม
ถ้าสมมุติคนไทยไปครั้งแรกอาจจะไปนาหาก็แบบมันก็เหมือนประเทศไทยเลยมันร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ใช่คือเขามีอาหารที่นู่นอะโอกินาว่าอาหารคุโรมากุโระ
ใช่ เออ
ปลาคุโรมากุโระอะอร่อยมาก
อันนี้โอซุซุเมะเลยโอ
เออสดสดโอซุเมะ
้
แล้วก็เกาะ ที่ถ้าไปโอกินาวามากิไปบ่อยๆมากิแนะนำเกาะอิชิกากิ
ค่ะ อิชิกากิ
สุดยอด
ใต้ๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือห่างจากตัวเมืองนาหาเนี่ย
ค่ะ
บินไปด้วยเครื่องบินประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะก็ถึงแล้วแบบที่นั่นแบบ
อืม
อิชิกากิคิว เนื้อวัวของอิชิกากิคือบอกว่า
เนื้อวัวโอ้
ทุกคนอาจจะรู้จักวากิวแล้ว
ใช่
แต่อิชิกากิคิวอร่อยละลายืเข้าปากแล้วละลายทันที
อ ม พูดขนาดนี้เดี๋ยวเปิดประเทศเมื่อไหร่เราไปถล่มกัน
อร่อยมาก ทะเลสวยด้วย
อ๋อคำถามสำคัญมากหนุ่มๆน่าจะอยากรู้กันนะคะเป็นสาวลูกครึ่งที่ใช้ชีวิตอยู่ทั้งที่ไทยและญี่ปุ่นจะถามว่ามากิจังชอบหนุ่มไทยหรือหนุ่มญี่ปุ่นมากกว่ากัน
อืม <chuckles>
ว่าขำขำ
<laughs> ตายแล้วทำไงดียากตอนแรกเมื่อก่อนอะ เราจะแบบชอบแนวหนุ่มญี่ปุ่น
อา
แต่พอไปอยู่จริงๆแล้วแบบว่าเฮ้ยทำไมคนญี่ปุ่นแบบผู้ชายญี่ปุ่นไม่บอกรักเลยอะ
เอ๊ะ
ไม่พูดอะ เข้าใจไหมแบบว่าเราอยู่ที่ประเทศไทยอย่างเงี้ยหรือว่าไปประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบส่วนมากผู้ชายก็จะบอกรัก
เออๆๆ อา
lady ใช่ไหม
อา
ว่ารักนะชอบนะอะไรอย่างเงี้ยคือคนญี่ปุ่นไม่พูด
แล้วเขาบอกทางอ้อมเปล่าบอกทางอ้อมแทนเปล่า
ไม่พูด ก็บอกทางอ้อมก็แบบมีการแบบช่วยเหมือนมากี่เคยฟังว่าคนญี่ปุ่นเขาพูดมาการช่วยกันกับแสดงท่าทางอะไรเงี้ยก็เหมือนเป็นการบอกรักก็คือไม่จำเป็นต้องพูดอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ค่อย
อาๆ อืม อืม
get เท่าไหร่อย่างเงี้ย
อืม
ก็อาจจะชอบแนวแบบฝั่งไทยมากกว่าค่ะ
อยากให้แสดงออกมากกว่า
อยากให้แสดงออกใช่ใช่
อืมในฐานะสาวสวยรุ่นพี่นะคะซึ่งคิดว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยหลายคนน่ะใฝ่ฝันอยากจะเป็นนางแบบเหมือนมากิจังไม่ว่าจะเป็นที่ไทยหรือที่ไหนก็ตามที่ญี่ปุ่นก็ตามเนาะอ่ะไหนลองแนะนำรุ่นน้องหน่อยสิว่าถ้าอยากเป็นนางแบบแบบพี่มากิบ้างต้องทำยังไง
ค่ะ มันก็ต้องไปประกวดอะเนาะเหมือนไปออดิชั่นใช่หาเวทีประกวดให้ทำให้คนรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดึงความเป็นตัวเองออกมาค่ะแบบว่าตัวเองแบบมีแนวลุคสไตล์ไงอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะประมาณนี้ค่ะแล้วก็ส่วนมาก
อาหาเวที ค่ะ ใช่ ค่ะ
มากิไม่ได้เข้าสังกัด
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นของญี่ปุ่นมันจะมีแบบจิมูโช
อือฮึ
มีเอเย่นต์มากิจะไม่เข้ามากิก็จะเป็นแบบฟรีแลนซ์แล้วก็มีผู้จัดการ
ค่ะ อา ค่ะ
ตามมาด้วยก็เราเป็นแบบนี้ดีกว่าเพราะเราสามารถหางานได้เยอะกว่าสะดวกกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ใครหามาให้เราก็แบ่งส่วนแบ่งเขาไปอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ตะกี้บอกว่าโคเซถ้าอย่างนั้นลองโพสท่าที่เป็นโคเซของมากิจังหน่อยสิ
<laughs> อย่าถ้าเป็นโทซ่าโคเซของมากิต้องเป็นแบบถ้าแบบอะไรนะเฮงเกานะ
เออเอามา
<laughs>
โอเคนะเดี๋ยวพี่ให้สัญญานะหนึ่งสองสาม
<laughs>
คุยกับมากิแล้วเหนื่อยเหนื่อยคำเหนื่อยเลย
เหนื่อยอะ คุย
เอาเดี๋ยวใกล้จะจบคลิปแล้วกันเหนื่อยละ ขำเหนื่อยอะเดี๋ยวให้มากิจังฝากผลงานหน่อยว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างและติดตามมากิจังได้ทางไหนนะคะ
ก็ตอนนี้มากิก็ตอนนี้มากิไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำงานนางแบบอย่างเดียวมากิก็หันไปตัดต่อ
ค่ะ อ๋อ
ทำงานด้านตัดต่อแล้วแล้วก็ถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็งานก็บางครั้งก็จะเป็นแบบทำงานให้กับสถานทูต
ค่ะ อือหือ
ในญี่ปุ่น
อืม
บ้างสถานทูตไทยในญี่ปุ่นค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็มีงานมี
อ่า
offer งาน ถ่ายภาพยนตร์ของญี่ปุ่นเข้ามา ก็ไม่แน่อาจจะได้เห็น
เธอเป็นตากล้องเลยเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ
<laughs>
นึกว่าเป็นตากล้อง
เป็นคนแสดงเอง
ก็ไม่
<laughs> เป็นคนแสดงเองค่ะ
ก็เห็นแบบเริ่มทำอันนี้ด้วยเออ
ก็ทำงี้ใช่ค่ะก็จะมีงานถ่ายหนังเข้ามาคือเขา offer เรามา
อ๋อ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวฝากให้ติดตามมากิด้วยแล้วก็ YouTube
ค่ะ
เมื่อก่อนอ่ะพี่เหมียวเคยอาจจะเห็นมากิอยู่รายการมากิ Channel ใช่ไหมคะใช่คือตอนนี้มันไม่มีแล้วไม่มีแล้วทุกคนก็ถามมาค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือเปิดช่องใหม่เหรอ
ใช่ค่ะเพราะว่านั้นมันเป็นของว่าเป็นช่องของทางใช่ของทางนู้นเขาทำให้ค่ะ
เจโมโชนั้นอ๋อ ค่ะค่ะ
ก็ฝากติดตามช่องมากิด้วยเพราะว่าแต่มากิไม่ค่อยได้อัพนะคะ <laughs> ไม่ค่อยได้อัพแต่จะพยายามอัพค่ะ
<laughs> ได้ค่ะก็ไปติดตามชมมากิจังนะคะก็เดี๋ยวอาจจะมีอะไรจากญี่ปุ่นอัปเดตให้ดูกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยที่สละเวลามากลับไทยมาแป๊บเดียวแล้วชีอุตส่าห์ให้เวลามาเจอแก
ขอบคุณมากค่ะ ไม่เลย ไม่เลยไม่เลยค่ะแบบดีใจมากที่ได้เจอแบบไม่ได้เจอกันตั้ง3 ปีใช่ไหมคะตั้งแต่ 4หรือมาตั้งแต่เชียงใหม่
ใช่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  ตอนไปทริปด้วยกันใช่
ใช่ใช่
เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเจอกันที่ญี่ปุ่นเนาะ
ญี่ปุ่นมาญี่ปุ่นมาพี่เหมียวมาญี่ปุ่นมากิจะพาเที่ยว
รอชมกันเลยนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็ฝากช่องของเราด้วยนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามทุกช่องทางนะคะแล้วก็อนาคตจะมี collabo กับมากิจังอีกแน่นอนจ้า
เย้
แล้วเจอกันนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย มาตาเน
สวัสดีค่ะ
คำไป
เอาคำไปเหรอ
คำไปคำไป
<laughs> คำไป
ปิ้วปิ้ว